จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับยาวด้านละ แปดหน่วยนะครับจงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา โอเคไหม เนี่ยนะจงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา เพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพก็คือเป็นไงพื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็คืออะไร พื้นที่ที่แรงเงา นะครับ มันก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมใช่ไหม สามเหลี่ยมด้านเท่าอ่ะนะลบกับพื้นที่วงกลมถูกต้องไหมถ้าเรามองอ่ะสามเหลี่ยมด้านเท่าลบวงกลมพื้นที่วงกลมก็จะได้พื้นที่ส่วนที่แรงเงาสีดำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า รูทสามส่วนสี่คูณด้านกำลังสองไง เสร็จแล้ว อ่าใช่ไหม มันจะได้กับรูทสามใช่ไหมด้านเท่าส่วนสี่คูณด้าน ยกกำลังสองอันนี้เรารู้ว่าโจทย์กำหนดยาวด้านละแปดถูกไหมแปด แปด แปดโอเคมันก็ไม่ยากไหมอันนี้เสร็จแล้วก็ลบพื้นที่วงกลมพื้นที่วงกลมได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่พาย r ยกกำลัง สองถูกไหมครับ อ่าคราวนี้ปัญหามันก็อยู่ที่ว่า รัศมีวงกลมเราไม่รู้ถ้าเราดูในรูปนะครับรัศมีวงกลมเราไม่รู้เราจะทำไงอ่ะ เราก็จุดกึ่งกลางมันอ๋อรัศมีวงกลมคือจุดกึ่งกลางของมัน เสร็จแล้วถ้าเราลากมาตั้งฉากตรงนี้ โอเคไหมครับ ลากมาตั้งฉาก เสร็จแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราลากมุมตรงนี้เท่าไหร่ สามเหลี่ยมด้านเท่ามุมข้างในจะมุมละเท่าไหร่ สามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหม หารสามมันก็ด้านเท่าก็คือมุมละร้อยไอ้มุมละหกสิบโอเคไหมครับ แสดงมุมละหกสิบ อ่าแสดงเนี่ยมุมละหกสิบองศา มุมนี้ก็หกสิบองศาไง มุมนี้ก็หกสิบองศา จากรูปเมื่อกี้ ถ้าพี่ลากให้มาบรรจบกับมุมตรงนี้ปึ้งพอดีเลยนะ มองเห็นไหมเนี่ยเส้นสีม่วง เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน ตรงนี้พอดีเลยนะครับ สีเขียวตรงนี้พอดีเลย ตรงนี้มันจะแบ่งครึ่งโอเคไหมมุมตรงช่วงนี้มันจะแบ่งครึ่งเหลือเท่ากับสามสิบองศา โอเคไหมมันก็ดึงออกมาได้เป็นรูปนี้ อาจจะว่าตรงนี้เป็นสีเขียวนะสามเหลี่ยมตัวนี้พี่ดึงออกมามันจะเป็นสามเหลี่ยมตัวนี้ โอเคไหมครับตรงนี้คือจุดศูนย์กลางของวงกลม เสร็จแล้ว แปดมันลากมาตั้งฉากแสดงว่าฝั่งตรงนี้กับฝั่งตรงนี้เหลือด้านละเท่าไหร่ แบ่งครึ่งไงด้านละสี่อันนี้ก็สี่ถูกไหมครับแสดงตรงนี้คือสี่ ตรงนี้คือมุมเท่าไหร่ มุมเต็มมันคือหกสิบองศาโอเคไหม มุมเต็มเลยอ่ะคือหกสิบองศาตรงเนี้ย อ่ะพี่เอาออกแล้วกันนะพื้นที่แรงเงามันจะได้มองเห็น มันคือหกสิบองศา เราลากมาตรงนี้ปึ้ง มันแบ่งครึ่งตรงนี้หกสิบองศา เหลือเท่ากับสามสิบองศาใช่ไหม ในเรื่องของวงกลมในสามเหลี่ยมนะที่เราเรียนมาเพราะฉะนั้นเราก็ได้มุมตรงนี้เท่ากับสามสิบองศา เส้นตรงนี้คืออะไร เส้นสีม่วงตรงนี้ ลากมาตรงนี้คือรัศมีของวงกลมถูกไหม เส้นสีม่วงอ่ะ ใช่ไหมครับเพราะงั้นเส้นสีม่วงตรงนี้ก็คืออะไร ก็คือรัศมีของวงกลมก็คือ R มีด้านประชิดมุมเท่าสามสิบองศาเท่ากับสี่ด้านตรงข้ามมุมเท่ากับ R มุมสามสิบองศาหาได้ยัง R ได้เท่าไหร่ อัตราส่วนตรีโกณมิติที่เราเรียนมาเพราะฉะนั้นเราก็ได้ แทนใช่ไหม สามสิบองศาเท่ากับด้านตรงข้ามมุมสามสิบองศาคือ R ส่วนด้วยด้านประชิดมุมคือส่วนด้วยสี่แทนสามสิบองศาคือ หนึ่งส่วนรูทสาม เท่ากับ R ส่วนด้วยสี่เพราะงั้นย้ายข้าง R ก็เท่ากับสี่ส่วน รูทสาม เราได้รัศมีไหมยังได้แล้วใช่ไหม รัศมีวงกลมเท่ากับ สี่ส่วนรูทสาม ข้อสอบลักษณะนี้คือเขาต้องการให้เรามองภาพออกและแก้โจทย์ให้ได้ เมื่อกี้ที่พี่บอกไหม พื้นที่แรงเงาก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าไปลบกับวงกลม สามเหลี่ยมด้านเท่าคือรูทสามส่วนสี่คูณด้านกำลังสองก็คือด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่าเขากำหนดมาแล้วด้านละแปดอันนี้ไม่มีปัญหา แต่พื้นที่วงกลมอ่ะมันคือพาย r ยกกำลังสองเราไม่รู้ว่ารัศมีวงกลมได้เท่าไหร่เราก็ต้องเชื่อมโยงให้เป็นโอเคไหมครับโดยลากจุดจุดศูนย์กลางของวงกลมมาแตะตรงนี้สีม่วงเนี่ยนะ ก็จะรู้ว่ามันเป็น R เสร็จแล้วถ้าเราลากตัวเนี้ย มาแตะตรงแบ่งครึ่งตรงมุมเนี้ย มุมละหกสิบองศาพอแบ่งครึ่งมันจะเหลือสามสิบองศา พอลากตัวตรงนี้แบ่งครึ่งเราก็จะรู้ว่า ด้านยาวด้านละแปดเนี่ยมันจะแบ่งเหลือด้านละสี่ ถูกไหมมาตั้งฉากจากจุดศูนย์กลาง ยาวด้านละสี่มันก็เลยมาเป็นตัวนี้ เป็นสี่เป็น R เป็นมุมสามสิบองศาเราก็ใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติคือแทนสามสิบองศาเท่ากับ R ส่วนสี่มาช่วยเราก็ได้รัศมีออกมาแล้วเท่ากับสี่ส่วนรูทสามแล้วก็แทนค่าเลยนะพื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็เท่ากับ รูทสามส่วนสี่คูณด้านกำลังสองสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละแปดยกกำลังสองลบ พายนะครับ รัศมีเราก็ได้ สี่ส่วนรูทสามแล้วก็ยกกำลัง สอง ใช่ไหมสี่ส่วนรูทสามยกกำลังสอง ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ แปดยกกำลังสองก็คือหกสิบสี่เราก็ได้เท่ากับหกสิบสี่รูทสามส่วนสี่ใช่ไหม ลบ สี่ สี่ สิบหกก็เป็นสิบหก พายใช่ไหมส่วนด้วยรูทสามยกกำลังสองเหลือ สามใช่ไหมครับ เสร็จแล้วสี่กับหกสิบสี่ตัดกันได้เท่าไหร่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่อะไร สี่สิบหกใช่ไหมครับ มันก็กลายเป็นสิบหกรูทสามลบสิบหกพายส่วนสาม เราก็ดึงสิบหกออกมาโอเคไหม ย่อมาเราก็ต้องดึงสิบหกออกมาใช่ไหม สิบหกถ้าเราดึงสิบหกมานอกวงเล็บในวงเล็บเป็นเท่าไหร่ ตัวหน้าเป็นรูทสามใช่ไหม ตัวหลังเป็นเท่าไหร่เฟิร์ส ดึงสิบหกออกมาเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ยบึงดึงสิบหกมาไหมตัวบรรทัดข้างบนมันคือ สิบหกอ้าว ตัวบรรทัดมันข้างบนมันคือสิบหกใช่ไหมครับ เนี่ยสิบหกรูทสามลบสิบหก อ่ะสิบหกรูทสามลบสิบหกพายส่วนสามพี่ดึงสิบหกมาไว้ข้างนอกวงเล็บ ก็กลายไปคูณในวงเล็บรูทสามแล้วไปคูณอะไรอีกลบเท่าไหร่ พายส่วนสามถูกไหมพอคูณเข้าไปค่าเท่ากัน โอเคไหมครับ จบยังเท่านี้ เราก็ดูในวงเล็บในวงเล็บตัวนี้มันเป็นส่วนสาม ปุ๊บมันจะลบกันได้คือส่วนต้องเท่ากันก็แสดงว่าเอารูทสามไปคูณเลย รูทสามต้องไปคูณสามส่วนสามใช่ไหม เนี่ยเราจะให้มันลบกันได้อะ โอเคไหมมันก็ได้เป็นเท่ากับสิบหกนะครับ เนี่ยสิบหกแล้วกลายเป็นอะไร ในวงเล็บก็กลายเป็นสาม รูทสามลบพาย ส่วนด้วยสามถูกต้องไหม เนี่ย ก็จบแล้วก็ดูคำตอบสิบหกในวงเล็บ สามคูณรูทสามลบพายส่วนด้วยสามก็เป็นคำตอบข้อที่ห้า โอเคป่ะ